โทษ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 เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพบกับเฮานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ วันนี้สาวภูไทมาหยางเลาะเดิน มาหาขุดจิโป่มจิหล่อ
มาหาเห็ดพร้อมพี่น้อง
มาหาเห็ดได้เห็ดนาเลได้เห็ดนาเลเห็ดดิน นี่
ได้นี่ละมาหาเห็ดปวกพร้อมเห็ดปวกยังบ่ทันออกอยู่สุดสุดสุดแรงนี่ละ
ชุดแรง
อืม
จักจักละมีบ่มีเพราะว่ามันพฤศจิกาแล้วค่ะสาวภูไทก็
แม่นวันที่สองพฤศจิกาแล้วพี่น้องตอนนี้นะ
สาวภูไทก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเฮ็ดอยู่บ่
อืม
มันแต่ว่าฝนมันเพิ่งจะหยุดมันน่าจะมีมันอาจจะมีค่ะ
ครับ
ก็เลยมาเลาะเบิ่งขุดจิโป่มพร้อมแต่ว่าจิจิโป่มนี่หลายช่วงนี้
หลายมื้อนี้ขวดใหม่ก็หลายพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันว่าเราสิได้หยังแหน่มื้อนี้หาเห็ดพร้อมขุดจิโป่มพร้อมไปอันดับแรกก็ขุดขุยจิโป่มก่อนพี่น้องขุดใหม่ๆเลยเบิ่งเบิ่งดินยังใหม่ๆอยู่ขุดเมื่อวานนี้นี่ถ้าแบบว่าดินใหม่ๆแบบนี้มันสิมันสิตื้นเนาะขวดใหม่
มื้อนี้ จากเห อันนี้มันน่าจะเป็นสองตัว
แม่นบ่
สาวผู้ไทยสาวผู้ไทยว่าน่าจะเป็นสองตัว
มาเริ่มซ่อนแล้วพี่น้องซ่อนหนึ่งสองถ้าแม่นหลากว่านี้ก็จะเป็นสามพู้นแหละน้ำมือกว่านี้
สาม ปีนี้จิโป่มเป็นจ้าเพราะว่าฝนตกไม่เศร้า
ไม่ฮอดแล้วอื้อหือหนึ่งตัวอืมได้ละโอ้
ค่ะหาไม้พอดี
เกือบ
เกือบตาย
อืมตัวผู้ส่วนมากจะเป็นตัวผู้ฮอดแล้วบ่
หอดแล้วได้
ฮอดไวแท้
นี่จิหล่อแม่นั่นนั่น
แม่บ่
แม่จ้ะมีไข่พร้อม
แม่ตัวผู้สองตัวพี่น้อง
ไป มีดินแดงตีนขึ้นมานำแสดงว่า
ยังว่าเลิกบ่
เลิก
สิเป็นดินสองชั้นผิวดินสิเป็นสีสี
สองสี มีแดง
ถ้าลึกลงไปจะเป็นสีขาวพี่น้องดินแสดงว่าลึก มีการสังเกตหูไหม ถ้าหูมีดินขาวๆฮะ
ก็เหินค่ะ
เป็นอะไร จะได้กินบ่หูนี่
ยากมัน คือเหินไปพ้นค่ะ
บางเทื่อบางที่ก็ห้วยสุดแขนไปพี่น้อง เอ้า
เข้าไปหน้าเด็กแต่
แต่เราคุยก็บ่ธรรมดาเลยพี่น้องบางเทื่อก็ได้ เราคุยกัน
แยกเลย
ฮะ แยกความแยกสาขา
แยกสาขา
มันเหินขึ้นบ่
ที่นี่สอง
มันจะซับค่อยๆแหน่
เห็นปะ
น่ะ
ตัวแรก
โอ้โฮ
ปลอดภัย ตัวแรกปลอดภัย
ฮึ
ตัวแม่มานี่
ฮอดแล้ว
เออเออเออ ตัวผู้กัดปีมันนี่เห็นอยู่ปะ
โอ้ซาดิสเด้อตัว มันเป็นจั่งซี้
มันกัดปีกมัน
อืม
โอ้ยเลิกเลิก
คนใหม่อีกแล้ว คนใหม่หลายมื้อนี้ เบาๆเบาๆ
มันจะไม่ได้เบาย้อนอันนี้ล่ะ
คือตื้นแท้ พอดี
ตัวผู้
แข่งกันไผสิฮอดก่อน
มีแข่งน้ำเพอได้ มีแข่งน้ำเพอคงจะหัวโห
เออ
เดี๋ยวค่อยกระซับตาย
บ่ โห
หันติ เกือบแล้วบ่
เอ้า นี่
มันของตัวแม่
เสมอ เสมอรอบนี้พี่น้อง อ้อตัวแม่บ่ ร้อย ฟ้าตรงนี้สองคุยพี่น้องอยู่ใกล้กันเลย ไม่ใหม่เลยคนใหม่ๆเลยนี่คนเมื่อวานเนี่ย ไม่คนเมื่อวานเนี่ย นี่ เอาเพื่อนเอาคุยนะ
มันแดง
มันแดงบ่ นี่มันแดงแดงนี่มีดินแดงหน่อยนึง ว่าเป็นยังพี่น้อง มันจะเต้นอยู่ ตื้นพี่น้อง สี่ห้าบาท ทุกหู คอนใหม่ เอามาลุดลงหูนี้
ข้าง
มันจะเป็นตัวแม่คือตัวผู้
ตัวแม่
ยังมีขีดินแดงตีจะหน่อยพี่น้อง น่าจะเลิกกว่า
ตัวแม่
อืม เฮ็ดกะ หาไปเรื่อยพี่น้องปนกัน
บ้างเราไปให้เต็มมัน
ยัง ว้าว ตัวผู้บ่
ตัวผู้
สองเนาะ โอ้คุยดีบ่พี่น้อง โอ้ ข้างในสองตัว ตัวผู้ ซ่อนแล้ว ซ่อนหลายหูแล้ว จกเอาเลย
เพราะนั่นมันต้องเอาอะไรมาหน่อย
เอาชิ ฮะ ขามันอยู่ใส่ นี่ นี่ตัวแม่
แม่จูน
โอ้ได้สอง
ได้หลายคุยละเออ
คู่นี้
ครบกันเลย
ตัวแม่ไข่ไข่ ท้องเต็มเต็ม เถอะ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  เฮ้ย นี่
เห็นมาจากมือแล้วคุยนี่
เห็นไว้หลายมือแล้ว
กว่าจะได้มา
เฮ้ย
กว่าจะได้มาคุด นี่
อ่า
อ๋อ
สองตัว
กัดกันซะเนาะ
เอาได้สองอยู่แล้วบ่
สองนี่แหละเอามานี่นะได้ ค่อยได้หกตูเลย
มาเบิ่งคุยนี่นะพี่น้อง นี่นี่ คุยใหญ่
ปาด
ใหญ่แฮง มาลุ้นกัน
ไอ อันนี้ต้องได้สอง
เออว่าเฮาสิ ให้สองแบบลึกแบบคือแบบตื้น เฮาก็เป็นหูเดียวแล้วบัดนี้
แต่มันอยู่น้ำกันเนาะ
ฮะ ฮะ เห็นนี่แล้วหูน้องพี่ เอ้า
แปวลงพี่
เลี้ยวเนาะ เลี้ยวลงไปหั่น
เอานี้ก่อน
ระวังนะตัวผู้ตื่นเถอะ ตัวผู้ตื่นแท้ๆเพิ่นว่า ฮอดแล้วบ่
สุดจ้ะ
เฮาสุดบ่
น่าจะอยู่ห้องนี้
โอ้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องทำดู เบาๆเบาๆ
เบาๆเห็นหรือยัง
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ยัง
โอ้ย รอเห่าคูดคอยแล้วมันนานหอดแล้วนี่มันยัง
เอ้าอย่ามันสับเนาะ แต่ผู้ไทยมักสับเด้อพี่น้อง หึ ใครอยู่มันบ่ดักลูกเอ้า
แยกอีกแล้ว
โอ้โหสอยออกมาแล้วโอ้โหโอเค
เอา เหรอเดี๋ยวฟ้าเพิ่งเอาคุยเนี่ยหูนี้มาซะก่อน
หูเปียวกัน หูมีว่าหูเปียวพาน
เดี๋ยวเข้าไว้เนี่ย
อันนี้ สองแท้สองแท้นี่
สองแท้กันอย่ารุ่นหลาย
รุ่นแล้วเนาะ อันนี้เห็นแล้วหัวมัน โอ้ย
นี่พี่ค่ะ
นั่นนั่นนั่น สองอีหลี
นี่
ซ่อนแล้ว มันหมานมันหมานพี่น้อง แม่ไข่เด้หนูท้องพุง
บางหูก็อาจจะมีสามมีสี่เลย
อืม
ตัวแม่สองก็มี
หูนี่ก็ คาดว่า
เห็นขามันได้ได้ได้ทันมา
น่าจะได้สองพี่น้อง
แต่ว่าอยู่โลกอยู่แล้วเพราะว่าหูมันขี้ดีลงไปไหม
ฮะเห็นหมดแล้ว
โอ้
หนึ่ง ตัวผู้
เอาตัวผู้มาสิคะ
ไอ้ตัวผู้แล้วนี่ตัวนึง มันตัวแม่ เห็นอยู่ลีละลีเลียดอยู่นั่นนั่นนั่น อัน น้อย หูเหล็ก นี่
แม่ไข่
ไม่ไข่ นี่ อีกคุยหนึ่งพี่น้อง ใหญ่คือกัน คิดว่านี่สอง
คิดว่า แดงขนาด
อืมแดง ไปรุ่นกัน มันจะเลิกหรือตื้นคุยนี่ โอ้มีดินแดงว่ะพี่น้อง อนาคตนี่
ไม่ค่อยสดใสเลย
<laughs> เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวแล้วนี่ไอ้เฮ็ดแฮะ
ตัวผู้
แม่
อ๋อ
ผู้ใหญ่ อืม
ผุ่นตัวแม่ไปผุ่น
อืมเอาบ่ตัวแม่ บางเทื่อบางที่เฮาก็ เอาแน่บ่เอาแน่พี่น้อง
มันแดงเท่าใด
โอ้มันแดงอ่ะปล่อยปล่อยมัน
<laughs>
ดินแดงนี่มันเลิกพี่น้อง
ยอมอยู่ได้
สองคุยอยู่ มันจะได้สองแล้วนี่
เป็นจะถือดำหนอบ่าวผู้ไทย
<laughs>
<laughs>
คุยง่ายครับ มากไม่ ไม่พอแล้ว
นี่
นี่ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่อีกบ่ อ๋อ นี่แล้ว เอา ก้นมันตรงนี้ เป็นแต่สองแต่คุยนี่ กลางทางเลย เจ้ามูบูมอยู่ไปเลยบางอย่าง
<laughs>
โอ้ย บ้าบ้าบ้า
สามหู
นี่เห็นขามันเลยเลยเลย นี่เลย นี่นะ โอ้โหอันนี้ หนึ่ง
ตัวผู้จะอยู่ก่อนตัวแม่
ตัวแม่ไปเลย ส่วนมากหูละสอง ส่วนมากหูละสองคนเดียวส่วนมากหูละหนึ่งอ่ะหูสองก็หลายมื้อนี้เนาะ
คุยละสองตัว
มืดแต่ มันแดด น้ำมืด อากาศก็เริ่มร้อนแล้วของก็เป็นสีหนักๆแล้วพี่น้องโอ้ยพอแล้ว
ตัวแม่
อืม นี่คุยละสองหลายแล้วเนาะ สามสิบสี่สิบคุยแล้วล่ะ
จับตัวแม่พยายามจับขามัน มันจะได้ไม่ดีดก้นมัน ขาจะได้
นี่คุยตัวผู้นี่ ต่อกันเลย นี่ คุยนี่ก็คุยนี่ สองคุย อ๋อคุยมัน สองหูแล้ว นี่
ของค่อยมีอุปสรรคขนาดเลย
ได้แล้วหนึ่ง หนึ่งตัวผู้
โอ้ย
ไปเลย
ไม่ตาย
สองบ่
สอง
สาวไทยอะไรพี่น้องพี่สอง
มันลงมาจากหูอันนี้มันที่นั่น ลงมาจากหูเปียว
หูละสองพี่น้องส่วนมาก
มันอยู่ใต้อันนี้ รู้ป่ะใต้หาไม้
ย่างของบ่าวผู้ไทย มันทันได้อยู่ตัวนี้ ไปแล้วสิไปใส่นอกบ้าน มันมันลีเด้อพี่น้อง
ขุดไว้
เลิกเถอะวะ
พี่เลิกละ
ไปแล้ว ส้มจีฮอดกล้องอยู่ โอ้ย เกือบตายแล้วบอ อืม โอ้
ตัวแม่บ่
นี่ นี่ครับ ฮาดอกพ่อ ดอกนึงพี่น้องเฮ็ด
เห็ดนาแรกนี่นะ
มาเด้อคนเอ้ยขุดจิหล่อมา อ้อมเลยป่า
เบิ่งหมุนมาเลย ให้เก็บเห็ดอันนี้มานี่ ขามันใหญ่
มันเฮ็ดอะไรนี่ ดอกนะบานเลย เพิ่งซื้อนี่
โอ้ยังแข็งอยู่
โอ้ย
มื้ออื่นเจ้าเฮินไปผูแน่นอนเลยคอยเพราะว่าถ้าเฮ็ดเราโคกอ้อเทิงผูต้องอ้อ
แม่นบ่
เพราะว่าผู้ไทยพาไป
ไป มาเบิ่งผลงานเฮา เฮ็ดเฮาก็ได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ ถ้าเบิ่งเฮาสิเทใส่นี่ให้เบิ่ง เทใส่ปลาแยงเขียวลง เอาไปพี่
โอ้ เห็นอยู่บ่
มืดขนาด เอ้า เทใส่นี่ อ๋อ หูละสองละสามก็มี
สี่
สี่ก็มีบ่
<laughs> มันเป็นว่าคุยนึงแต่มันได้หลายหูไหม
สี่ก็ได้แต่มันหนักเลิกเนาะ แต่ส่วนมากสิเป็นแม่แม่สองผู้หนึ่งจังซี่ แม่สามผู้หนึ่งเนาะ
ประมาณสามร้อยตัว
อืม หลายเลยพี่น้อง
ไปประมาณหกโมงครึ่งกลับมาฮอดเหินประมาณ เกือบสิบเอ็ดโมง
อืมมาแต่หึงแล้วล่ะแต่หัก
มาบุไทยไปเอ็ดรถ
ไปซ่อมรถอยู่เรือน
ซ่อมรถ
ซ่อมรถยนต์ ไปเปลี่ยนโช้ค
ซ่อมรถขายของ
เองอืม โอ้โหเบิ่ง ยกขึ้นทางเปๆลองเบิ่งดู เบิ่งบ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง มีมื้อนี้ล่ะได้หลายที่สุดตั้งแต่มื้อนั้นน่ะ
เฮ้
เออ
อะไรลูก
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งเปิดให้เบิ่งเออเออยังสิเปิดให้เบิ่ง
เปิดแม่เปิดแม่
ครับ เปิดอยู่ เออเออเออ เออเออเว้าเป็นเป็น อืมนี่เออ
โอ้
ก็สิแบ่งขายแหน่ล่ะพี่น้องขายเฮ็ดถุงขายอยู่บ้านเนาะ
ตัวละสองบาทพี่น้อง <laughs> อดใจไม่ได้ก็ต้องขายค่ะว่าปีนี้มันราคาดีแน่จ้ะ
อา อืม
ตัวละสองบาทเนาะ
คือว่า มีคนอยากได้อยู่หั้นนะก็เลย
แม่หลายคนอยู่ค่ะ
แถวแถวบ้านนี่แหละสิบ่ส่งเด้อพี่น้อง ถ้าบ่จำเป็น
ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ส่ง
เพราะมันเหนื่อยเสียเหลือเกินมันมันมันแล้วแต่แล้วแต่มื้อมันเดะ เราไปนี่
<laughs> ไปเมื่อนั้นได้สามตัวมาไวไว
อืม ไปลางมื้อก็มันบ่มีลางเทื่อเพิ่นก็ขุดก่อนลางมื้อก็ มันบ่ขดขุย มันก็แล้วแต่มื้อมันเนาะ
ง่ายหลังซะเนาะ ง่ายหลังซะเนาะ
กำลังดื้อ อืม
ดึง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  ทุจ่าเลยทุจ่าทุ
จ้า อืม
ชงจุบ
อ่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม
ไปเลยลูก
อืม เออเออ
คนดูปลาปลาหามานี่
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
นับกิโลค่ะ
น่าจะหาแนวกินยังไปเรื่อยๆเนาะ หาทำคลิปไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งไงเด้อครับไป